ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้กสทชกทปส ภาพกว้างทิวเขาเขียวขจีรถมูลนิธิแล่นอยู่บนถนนภาพถนนฝั่งตรงข้ามเป็นร้านค้าด้านหน้าร้านค้าคนกำลังซื้อของเด็กผู้หญิงชาวมุสลิมทานไอศกรีม
พื้นเพชีวิตวัยเด็กเนี่ยคือ เอ่อเป็นคนที่ จะบอกว่าเสียคุณพ่อตั้งแต่อยู่ปสองในเมื่อเราขอเขาเขาช่วยเราได้แล้วทำไมล่ะ กับที่เรามาอยู่กับมูลนิธิเนี่ย เราเป็นอาสาสมัคร เราช่วยคนอื่นต่อไป กับที่ไม่หวังผลประโยชน์ไม่หวังผลตอบแทนอะไรทุกอย่างก็อยู่มากับมูลนิธิตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนถึงปัจจุบันก็ยังอยู่ และรัก มูลนิธิมาก
อัสมันกำลังขับรถภาพแคบมือที่จับพวงมาลัยรถแล่นอยู่บนถนน อัสมันถอดรองเท้าเดินขึ้นบ้าน นำถุงยังชีพมอบให้หญิงชราชาวมุสลิม อัสมันเดินเข้าไปที่บ้านอีกหลัง มอบถุงยังชีพให้หญิงชราอีกคน อัสมันมองไปข้างหน้าอย่างมุ่งมั่น ด้านหน้าเป็นเขื่อนบางลาง ขึ้นตัวหนังสือด้วยรักและหวังบันนังสตา ภาพอัสมันอยู่ในสำนักงานมูลนิธิอิลาสอามัด
ภายในสำนักงานมูลนิธิอิลาลอมัด อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา เจ้าหน้าที่กำลังรอฟังข่าวแจ้งเหตุจากวิทยุ และเตรียมพร้อมจะออกไปช่วยเหลือผู้คนอย่างที่เคยเป็นมาทุกวัน แม้ว่าวันนี้จะไม่มีเหตุด่วนเหตุร้ายให้พวกเขาต้องออกไปรับมือ มุมหนึ่งเหมือนทำให้วันเวลาผ่านไปอย่างว่างเปล่า แต่อีกมุมหนึ่งนั้นก็นับเป็นเรื่องดีที่ไม่มีใครต้องบาดเจ็บหรือเสียชีวิต อย่างน้อยก็ผ่านค่ำคืนนี้ไปได้ โดยไม่ต้องแบกความรู้สึกหนักอึ้งเหมือนที่เคย
รถมูลนิธิที่แล่นด้วยความเร็วมีอัสมันเป็นคนขับ
สิบกว่าปีแล้วที่อัสมันมะกาเต เลือกจะอุทิศตัวให้กับงานกู้ภัยภาคสนาม ในฐานะเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิฮิลาลอมัด ศูนย์ปฏิบัติการบันนังสตา ที่รับผิดชอบพื้นที่อำเภอบันนังสตา และอำเภอทานโต จังหวัดยะลา เขาจึงเตรียมพร้อมร่างกายและจิตใจอยู่เสมอ เพื่อออกไปให้ทันเวลาทุกครั้ง เพราะเพียงเสี้ยววินาที เท่ากับการชี้เป็นชี้ตายให้กับหลายชีวิต แต่งานกู้ภัยก็ไม่ใช่งานง่าย นอกจากทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจแล้ว ยังต้องมีความอดทนเป็นสำคัญ
อัสมันประคองหญิงชราเดินอยู่บนถนน
บางวัน พวกเขาต้องปล่อยให้เวลาล่องไหลไปอย่างเชื่องช้า โดยที่ไม่สามารถทำอะไรได้เป็นชิ้นเป็นอัน แต่ต้องยอมเสียเวลาเช่นนี้ เพราะไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุร้ายขึ้น คนไม่กี่ชีวิตในสำนักงานที่ต้องทำงานแข่งกับเวลา ความทุ่มเทเสียสละเพื่อจะช่วยเหลือคน ไม่อาจเทียบได้กับสาเหตุที่กลายเป็นความเสี่ยง เมื่อจังหวัดชายแดนภาคใต้ ไม่ได้มีแค่อุบัติเหตุหรือภัยธรรมชาติ ยังมีการทับซ้อนของปัญหาความไม่สงบอีกด้วย
ที่เจอมาก็คือ เป็นเคส ปะทะนะครับกับผกรเนี่ยในพื้นที่ของหุบเขา ที่เราต้องเดินไปประมาณสี่ชั่วโมง เราขึ้นไปหลังวันศุกร์นะครับหลังประมาณบ่ายโมงบ่ายสองโมงเนี่ยเราขึ้นไป เรากลับมาอีกทีหนึ่งเนี่ย ถึงพื้นดินถึงบนถนนอีกรอบหนึ่งเนี่ยประมาณเที่ยงคืน แล้วก็ไปส่งโรงพยาบาลต่างๆชันสูตรเนี่ยเรากลับมาอีกรอบหนึ่งก็คือ เช้าพอดีนั่นคือเคสหนักที่สุดที่ที่ได้รับมาครับ
ภาพกว้างทิวเขาเขียวขจี ภาพใต้ต้นไม้ใหญ่ในป่า
เคสที่สะเทือนใจที่สุดก็คือเคสที่ มีรถกระบะพลิกคว่ำนะครับ จะบอกว่ารถกระบะพลิกคว่ำ แรกๆเนี่ย เราไปช่วยเหลือเราไป เอาเครื่องตัดทางเนี่ยตัดประตูออก เราช่วยเหลือได้ทั้งหมด แต่ว่าบางบางรายก็ก็คือเสียชีวิตณตรงนั้นแต่ว่ามีเคสหนึ่งเนี่ย ไปโรงพยาบาลเนี่ยแกยังคุยอยู่ดีๆ นะครับ พอเราสอบถามไปสอบถามมาเนี่ยแกขอดื่มน้ำแก้วเดียว ก็คือเสียไปเลย เสียต่อหน้าต่อตา แต่ว่านี่คือเราพยายามที่สุดแล้วเราเหนื่อยจากตรงนั้นแล้วจะให้เขาปลอดภัยแต่สุดท้าย ก็ทนพิษพิษบาดแผลไม่ไม่ไหวครับผม
ขึ้นโลโก้ สานใจไทยสู่ใจใต้ อัสมันเดินอยู่ในป่า
แต่ความรู้สึกที่ทับถมเหล่านี้ทำให้อัสมันย้อนคิดถึงชีวิตของตนเองในวัยเด็ก เพื่อสำรวจหัวใจ ว่าทำไม เขาจึงมายืนอยู่ที่จุดนี้ อัสมันเกิดจากครอบครัวยากจน สูญเสียคุณพ่อไปตั้งแต่อายุแปดขวบ แม่ไม่มีเงินมากพอที่จะส่งลูกร่ำเรียนได้อย่างใจหวัง จึงส่งเขาไปเรียนที่โรงเรียนปอเนาะ หรือโรงเรียนเอกชน สอนศาสนาอิสลามตั้งแต่วัยเยาว์ อัสมันมีความฝันอยากทำงานช่วยเหลือสังคม หยิบยื่นโอกาสให้คนยากไร้ ทุกๆทางที่สามารถทำได้ และเมื่อชีวิตเผชิญจุดที่เขามองเห็นความสำคัญของงานบริการสาธารณประโยชน์ นั่น จึงเป็นปลายทางฝันของเขา ซึ่งได้เกิดแรงกระตุ้นอย่างมหาศาลในหัวใจ
ครั้งหนึ่งเนี่ย มีพี่ชายคนหนึ่งนะพี่ชายเนี่ยเสียชีวิตอยู่ที่ โรงพยาบาลศิริราชนะครับกรุงเทพมหานคร ทีนี้เราจะเอา ศพเนี่ยกลับมาอย่างไรในเมื่อ ถ้าเรามีตั๋วเครื่องบินมันก็ต้องใช้จ่ายเยอะมาก ก็เลยมาประสานกับมูลนิธิ ช่วงนั้นมีมูลนิธิอยู่แล้วในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพราะว่ามูลนิธิฮิลาลอะห์มัดเนี่ยเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในช่วงที่เหตุการณ์เหตุการณ์เยอะมากก็เลย คำนวณว่า ในเมื่อเราขอเขาเขาช่วยเราได้แล้วทำไมล่ะ กับที่เรามาอยู่กับมูลนิธิเนี่ย เราเป็นอาสาสมัคร เราช่วยคนอื่นต่อไป กับที่ไม่หวังผลประโยชน์ไม่หวังผลตอบแทนอะไรทุกอย่างนะครับก็คืองานจิตอาสาจริงๆที่อยู่กับมูลนิธิ ก็อยู่กับมูลนิธิตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนถึงปัจจุบันก็ยังอยู่ และรัก มูลนิธิมาก
ภาพด้านหน้ามูลนิธิอิลาสอามัด อัสมันนั่งอยู่ด้านใน
ถ้าเป็นของบรรณสตามูลนิธิก็คือมีของเราอยู่อยู่ที่เดียว ถ้าเป็นของกู้ชีพอบตเนี่ยณของพื้นที่บันนังสตาก็จะมีอยู่ที่อยู่ที่สามพื้นที่นะครับอยู่ที่อบตตะนอกุเตอบตตะหลิงชันและก็ของถ้ำทะลุ นะครับนี่คือเคสที่เป็น เคสบริการทั้งหมดแต่ว่าพอเวลาไกลๆเนี่ยอย่างเช่นอบต อบตต่างๆเวลากลางคืนแกไม่ออกเหตุ เพราะว่าจบภารกิจแล้วในห้องการใช้การให้บริการ เราก็ต้องรับหน้าที่ต่อในห้วงกลางคืน
กว่ามาถึงจุดนี้กับงานที่รัก จุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิตที่ทำให้โลกที่มืดมัวซัวพลันสว่างไสวขึ้นเป็นครั้งแรก นั่นคือเมื่อครั้งได้รับการคัดเลือก ให้ไปเข้าร่วมโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่สองที่กรุงเทพมหานคร ติดตามความเป็นไปในช่วงหน้าค่ะ
ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้กสทชกทปส ภาพอัสมันที่เดินอยู่ในชุมชน
ย้อนกลับไปเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีก่อน อัสมันไม่รู้ว่า กรุงเทพมหานครหน้าตาเป็นอย่างไร ความห่างไกลจากเมืองหลวงของจังหวัดชายแดนภาคใต้ มันไกลเสียจนเขาไม่อาจจินตนาการถึงได้ กระทั่งวันหนึ่ง โอกาสสำคัญก็มาถึงเขา
จะบอกว่าร่วมโครงการสานใจไทยเนี่ยก็คือโดยการคัดเลือกของผู้อำนวยการโรงเรียน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด รุ่นที่สองนะครับก็คือผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยส่งหนังสือไปถึงบ้านบอกว่าได้รับคัดเลือกให้ประธานประธานสภานักเรียนเนี่ยเขาร่วมโครงการสานใจไทยใจใต้ตั้งแต่ปีนั้น ก็เลยคิดคำนวณว่าเอ๊ะโครงการสานใจไทย ไปอยู่ตั้งเดือนหนึ่งแล้วไปทำอะไร โครงการคือโครงการของใคร นะฮะโครงการของใครแล้วเราจะใช้ตังไปเท่าไหร่ กับโครงการยังยังไม่มีความรู้กับโครงการสานใจไทยเลยชีวิตหนึ่งเอาให้ให้ให้ได้ไปกรุงเทพมหานครก่อน ให้ได้รู้จักเมืองหลวงของประเทศไทยก่อนนะครับกับโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้
ขึ้นโลโก้ สานใจไทยสู่ใจใต้ เด็กชายเขียนหนังสือ
การได้ไปพำนักกับครอบครัวอุปถัมภ์และเรียนรู้วิถีศรัทธาเดียวกัน แต่ต่างภูมิภาคและวัฒนธรรม การอยู่ร่วมกับสังคมใหญ่ และการเกื้อกูลเสียสละ ทำให้เขามีความชัดเจนในใจตนเองว่า จะกลับมาทำอะไรที่บ้านเกิดของตนเอง
พอได้เข้าร่วมโครงการสานใจไทยสายใต้ รู้สึกว่าโครงการนี้โครงการที่ยิ่งใหญ่ โครงการที่ดำริของพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ภายใต้คำปณิธานของป๋าที่บอกว่าเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน คราวนั้น ที่เราเข้าร่วมโครงการสานใจไทยใต้เนี่ยรุ่นที่สองปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปดเนี่ยก็ได้อยู่กับครอบครัวประถมที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จะบอกว่าครอบครัวของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยให้การต้อนรับเป็นอย่างดี นะครับเพราะเราไปอยู่ในช่วงของเดือนรอมฎอนพอดีครับผม ที่อยู่กับครอบครัวประถมนะครับที่บ้านหาดทราย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยหนึ่งเราได้เรียนรู้ว่าวัฒนธรรม กับ สังคมพหุวัฒนธรรมเนี่ย มันไม่ได้แตกต่างกันเลย เราแค่อยู่ร่วมกันกับบริบทที่เราอยู่บ้านเราเนี่ยเราจะมีความไม่เคยชินกับสังคมพหุวัฒนธรรมเพราะว่าบ้านเราเนี่ยพอเราเข้าหมู่บ้านเนี่ยมีแต่ศาสนาอิสลามอย่างเดียว แต่พอเราไปอยู่ที่บ้านหาดทรายเนี่ยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยมันก็จะมีบริบทของ ไทยพุทธคริสต์นะครับแล้วก็ศาสนาอิสลามปนอยู่ด้วยกัน
ขึ้นโลโก้ สานใจไทยสู่ใจใต้
การได้เดินทางสู่เมืองหลวงครั้งนั้น คือการได้เปิดโลกทัศน์ของเด็กหนุ่มคนหนึ่ง กว้างไกลขึ้น ได้เห็นการใช้ชีวิตร่วมกัน ท่ามกลางความแตกต่างหลากหลายทางวัฒนธรรม โดยไม่แบ่งแยก และบทเรียนที่ได้รับจากการร่วมโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ ยังมีอีกสิ่งที่สำคัญ ที่อัสมันมะกาเต เกิดความเข้าใจหลังจากวันนั้น
เราได้เรียนรู้ว่าผู้ใหญ่จริงๆเนี่ยเขาไม่ได้ทิ้งเรา ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่ว่า มีเหตุแล้วผู้ใหญ่จะทิ้งไม่ดูแลอันนั้นมันไม่ใช่เพราะว่าจริงๆกับโครงการสานใจไทยใต้จะบอกว่าผู้ใหญ่ทุกท่านที่สนับสนุนกับโครงการสานใจไทยใต้เนี่ยให้การต้อนรับเป็นอย่างดีครับ
อัสมันถือถุงยังชีพ เดินตรงไปที่บ้าน ถอดรองเท้าขึ้นบันได
ผมคิดว่าในเรื่องของจิตอาสาเนี่ย หนึ่งหนึ่งณปัจจุบันก็คือหนึ่งเรื่องของกู้ชีพ สองในเรื่องของปัจจุบันเนี่ยทางสานใจไทยเนี่ย โดยการสนับสนุนของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย ได้จัดตั้งชมรมนะครับเกี่ยวกับชมรมเยาวชนโครงการสานใจไทยใจใต้ทั้งห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย จะบอกว่าเราต้องเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะครับกับบริบทพื้นที่ต่างๆที่เราไปลงในงานจิตอาสา จะบอกว่าการทำความเข้าใจกับชาวบ้านเนี่ยมันคือเรื่องยากนะครับ
ภาพคนถือถุงยังชีพ
แต่พอเวลาเราคุย ในเรื่องของจิตอาสาโดยนำโดยการนำของเยาวชนนะครับในจังหวัด ชาวบ้านจะยอมรับมากนะครับในเรื่องของการอยู่ร่วมกันในเรื่องของมารยาทนะครับในเรื่องของการทำงานจิตอาสา นะครับที่ที่เราทำทำมาแล้วประมาณห้าปีนะครับกับงานจิตอาสา
นอกจากประโยชน์ที่ชาวบ้านบันนังสตาได้รับ อัสมันยังเป็นแบบอย่างให้กับผองเพื่อนร่วมงาน ที่อุทิศตัวเองเพื่อสาธารณะเช่นกัน
แบะอัสมันเนี่ยแกคือมีจิตสาธารณะอย่างหนึ่งครับที่เป็นที่ยอมรับเพราะว่าหลังจากแกรับใช้ชาติเนี่ยก็มาลงพื้นที่เป็นอาสาสมัครของมูลนิธิเลย แล้วก็อาสาสมัครของแกนี่นอกจาก เป็นอาสาสมัครของอิลาฮมัดแล้วยังเป็นครูผู้สอนตาริกาด้วยครับ ก่อนที่จะรับตำแหน่งสำคัญก็คือเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็เป็นครูตาริกาสอนให้รู้จักการเสียสละ และก็การลงพื้นที่พบปะ กับประชาชนบางทีเราก็เจอชาวบ้านก็เกรงใจ แต่อาของอัสมันนี่แกเคยผ่านโครงการของ สานใจไทยแกก็เลยมีประสบการณ์ในการพบปะกับ ชาวบ้านในหมู่บ้านต่างๆเราก็เลยอาศัยเขาในการพบปะกับชาวบ้าน สร้างเขาเรียกว่าสร้าง ช่องทางการติดต่อสื่อสารระหว่างมูลนิธิกับชาวบ้านอยู่แบบพี่แบบน้องเป็นถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเราจะมีหลายรุ่นครับทั้งรุ่นเยาวชนทั้งรุ่นวัยกลางคนและก็ทั้งรุ่นวัยสูงอายุก็จะอยู่มันกับเป็นพี่น้องกันคือทุกคนเนี่ยมีอายุสิบแปดปีหมดเลย เทียบเท่าสิบแปดปีไม่ว่าจะหกสิบกว่าก็คือสิบแปดปี
รถมูลนิธิแล่นอยู่บนถนน ภาพแคบเปลี่ยนเกียร์รถ
การทำงานมูลนิธิสาธารณประโยชน์หรืองานกู้ภัยในอำเภอเล็กๆที่หลายคนมองว่าไม่น่าต้องแบกรับภาระใดๆมากเท่ากับเมืองใหญ่ แต่สำหรับข้อเท็จจริงแล้วไม่ได้มีเพียงงานกู้ภัยช่วยเหลือกรณีอุบัติเหตุเท่านั้น แต่ยังมีภาระอีกมากที่หลายคนไม่เคยรู้ จะมีอะไรบ้างนั้น ติดตามในช่วงหน้าค่ะ
ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้กสทชกทปส ภาพรถมูลนิธิ
ในเรื่องของงานกู้ชีพเนี่ยก็คือเป็นส่วนหนึ่ง พออีกบริบทหนึ่งเนี่ยพองานของผู้ป่วยติดเตียงนะครับผู้ป่วยติดเตียงแต่ละเคสเนี่ย ก็คือเราจะช่วยตามความเหมาะสมเราจะช่วยตามความ ที่เราที่เรามีนะครับ
เมื่อปริมณฑลความรับผิดชอบกว้างขึ้น สิ่งที่ตามมาก็คือภาระค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว สิ่งที่ทำให้มูลนิธิเอกชนในท้องถิ่นแห่งนี้อยู่ได้ คือเงินบริจาคจากผู้ใจบุญและหน่วยงานราชการต่างๆ ที่เกื้อกูลกันและกัน ซึ่งก็ยังไม่เพียงพอต่อภารกิจที่แบกไว้บนบ่า
ทุกวันนี้เนี่ยเงินบริจาคจะบอกว่าถ้าเป็นเงินเคสของรถกู้ชีพเนี่ยถ้าเราออกเหตุครั้งหนึ่งเนี่ยเวลาเรารับเคสเจ็บครรภ์คลอดเคสอุบัติเหตุเคสที่นอนโรงพยาบาลจะบอกเคสนั้นเนี่ยเรารับได้แค่สองร้อยบาทต่อเคส แต่เราเบิกเป็นเดือน อ่านั่นนั่นคือเดือนหนึ่งแต่รถที่เราใช้ประจำเนี่ยจะบอกว่าปริมาณรถสองคันที่เราใช้เนี่ยเราคำนวณไปว่า ทุกครั้งเราได้รับบริจาคเนี่ย น้ำมันเนี่ยเราต้องใช้ประมาณเดือนหนึ่งสองหมื่นกว่าบาท กับเคสที่เราได้รับบริจาคขึ้นในเรื่องของน้ำมันเนี่ยเราได้รับจากสภ.บันนังสตาเดือนละ สองพัน บาท จากชกเดือนละ เดือนละหนึ่งร้อยลิตร ถึงถึงสองร้อยลิตรนะครับที่เราได้รับมาอย่างอื่นก็ได้รับบริจาคมาอย่างเช่น ผ้าขาวอย่างเช่น เวชภัณฑ์ในเรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้น นั่นคือเป็นเป็นเคสบริจาคต่างๆนะครับที่เขาบริจาคกันมานะครับ
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้
ในดินแดนที่ชื่อบันนังสตาอาจเป็นที่น่าหวาดหวั่นสำหรับคนนอก แต่สำหรับคนที่นี่ วิถีแห่งความเป็นมนุษย์ยังต้องดำเนินไป วันนี้ที่อัสมันนำรถมูลนิธิไปรับหญิงสาวชาวพุทธครอบครัวหนึ่ง จากโรงพยาบาลบันนังสตาไปส่งที่บ้าน
อัสมันเปิดประตูให้หญิงชราลงจากรถ
อ๋อเป็นเป็นหลายโรคโรคหัวใจ น้ำท่วมปอด แล้วก็เป็นเป็นอะไรเป็นนิ่ว ในกระเพาะจ้ะเป็นหลายโรคทั้งหมดไปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว ถึงอันนี้กลับวันวันคารก็เจ็ดแปดวันแล้ว ก็ไม่มีอะไรจะไปนี่เราเป็นคนจนนี่อ่าไม่มีอะไร อะไร จ้ะไม่มีรถแล้วก็ไม่มีเพื่อนบ้าน เขาเขาไม่ยุ่งกับเราเพราะเราไม่มีอะไร คนรวยๆเขาก็อยู่แต่เขา นี่นี่นี่ไม่มีเพื่อนนี่อยู่กันสองคนแม่นี่ดีใจสิ เขาเขาช่วยโทรไปเมื่อไหร่ก็มาโทรมาดึกก็มา อู้นานหลายรอบแล้วนี่เป็นเป็นอยู่เรื่อยกลางคืนกลางดึกหัวรุ่งอะไรก็เป็น โทรเขา เขาเขาก็มาเลยเขารีบเขารีบมาเลย อืมไอ้นี้ตอนจะกลับนี้เขาเขาเขาก็ติดงานเขาเขาว่าให้คอยสักสองชั่วโมงเราก็คอยได้เพราะเราไม่มีรถเดี๋ยวใจเขาก็มาแล้ว แป๊บเดียว ยายนี่มาอยู่ก่อนเพื่อนตั้งแต่ไม่มีบ้านใช่ไหมถึงพอพออยู่นานๆเขาก็มาซื้อบ้านติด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 กันเลยก็เราอยู่ตรงกลางคนไทยคนเดียวนอกนั้นไม่ใช่ลิมเพนเขาดีดีหมด
ไม่มีการแบ่งแยกผืนดินบ้านเกิด ทุกคนพร้อมช่วยเหลือกันอย่างเข้าใจ ความแตกต่างหลากหลายคือความสวยงาม นี่เป็นสิ่งที่อัสมันยึดมั่น เป็นความดีงามในหัวใจเขา ที่ได้รับการบ่มเพาะ จากโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้
เราเราไม่ได้แบ่งแยกในการ ในการรับเคสบริการเคสผู้ป่วย อย่างเช่นวันหนึ่งเนี่ย ตอนนั้นมีจะมีพระสงฆ์นะครับพระสงฆ์เนี่ย แกจะบอกว่ารถกู้ชีพอื่นแกไม่เอา แกจะเอารถกู้ชีพฮิลาลอย่างเดียว ถ้าไปรับแกเวลาแกหอบเนี่ยพระสงฆ์ที่อยู่วัดนิวัดนิคมกะลองเนี่ยแกจะโทรมามุ้ยที่อย่างเดียว พอขากลับเนี่ยเวลาแกพ่นยาอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยแกก็จะซื้อติดมืออย่างเช่นฉลามอย่างเช่นอะไรเครื่องเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยแกจะซื้อฝากมูลที่ทั้งหมด
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้ ภาพกว้างวัดเจริญธรรม ภาพแคบพระพุทธรูปปางห้ามญาติ ภาพแคบพระศิวลี อัสมันเดินลงจากบันไดวัด ภาพแคบใบไม้สีเขียวบนต้น อัสมันอยู่ด้านหน้ากุฏิเจ้าอาวาส ด้านในกุฏิอัสมันนั่งคุยกับพระภิกษุสงฆ์
หัวใจของกัน คือ ทุกภาคส่วนต้องศึกษา ความเป็นอยู่ แล้วก็วัฒนธรรมด้วยกัน เรียกว่าพหุวัฒนธรรมนะ ก็คือ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันอยู่ร่วมกัน อยู่ร่วมกันกิจกรรม ต่างๆเราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน แต่ชาวบ้านเมื่อก่อนเนี่ยไปมาสู่กันและกัน อย่าง แต่ว่าพอเหตุการณ์ ไม่สงบเนี่ยมันจึงเกิดการ ไม่ค่อยไว้วางใจกันเท่านั้นเอง เมื่อก่อนไทย ไทยพุทธมุสลิมไปมาสู่กันและกันก่อนปีสี่เจ็ดก็ควรจะอยู่กันเหมือนพี่ดีกันเหมือนน้องปรองรองกันเหมือนญาติแหละ แต่ว่าเราก็เปิด ใจเปิดใจกว้างอยู่แล้ว
เด็กผู้หญิงชาวมุสลิมบนหลังม้า
นอกจากการช่วยเหลือผู้คนในฐานะเจ้าหน้าที่มูลนิธิฮิลาลอะมัดมาอย่างยาวนาน อัสมันมะกาเตยังได้รับหน้าที่สำคัญของท้องถิ่น คือตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เป็นหมวกอีกใบที่เขาสวมเพื่อประโยชน์ของประชาชน
ทางผู้ใหญ่ก็เล็งเห็นถึงความสำคัญว่าถ้าเราได้น้องที่เป็นอาสามาทำงานในบริบทการเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่สามารถนำร่องหรือสามารถพูดคุยพบปะกับชาวบ้าน เอ่อ เรา เป็นในเรื่องของอาสากู้ชีพในเรื่องของการปฏิบัติภารกิจ พอเรามาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็ต้องมีบริบทอย่างหนึ่ง ซึ่งการเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมันก็ต้อง สอดคล้องกับการปฏิบัติหน้าที่ของเราก็คือการอยู่ร่วมกัน เหมือนกับเราอยู่กับอาสาสมัครเนี่ย มันก็เหมือนกับเราอยู่กับชาวบ้าน ก็ต้องพูดคุยแลกเปลี่ยนเมื่อชาวบ้านมีความเดือดร้อนด้านการบริการของ ข้าราชการเนี่ยเราก็ต้องอาสา ไปช่วย
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้ ภาพเรือขนาดใหญ่แล่นอยู่ในแม่น้ำ ภาพแคบใบไม้ ชาวมุสลิมหลายคนนั่งอยู่ริมลำธาร
อัสมันยังปรารถนาแรงกล้าที่อยากพลิกฟื้นให้อำเภอบันนังสตา กลับมาเป็นเมืองท่องเที่ยวทางธรรมชาติยอดนิยมอีกครั้ง หลังจากปัญหาความรุนแรงได้เบียดบังความสวยงามของพื้นที่ไปเสียจนสิ้น
ผู้คนพอได้ยินว่าบันนังสตา คนภาคกลางว่าภาคอื่นเนี่ยพอได้ยินบันนังสตาไม่อยากมาบันนังสตา เราขอบอกตรงนี้ว่าบ้านเราบันนังสตามันคือบริบทมันคือสถานที่น่าท่องเที่ยวมันคือ ชุมชนเข้มแข็ง ถ้าทำตามใจจริงๆเนี่ย ก็คืออยากให้บันนังสตาเนี่ย หนึ่งบันนังสตามีแหล่งมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะ บันนังสตาเป็นที่รีแลกซ์เอาง่ายๆเป็นใจกลางเมืองยะลาที่จะขึ้นไปเบตงหรือว่าจะลงมาเมืองยะลา นี่คือบันนังสตาบันนังสตามีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งคือ มีน้ำตก มีป่าบาลาฮาลามีการล่องแพมี ที่เที่ยวเยอะแยะนะครับ
นี่คือความฝันต่อยอด ในฐานะชายหนุ่มผู้เลือกเส้นทางแห่งจิตอาสา เพื่อสาธารณประโยชน์ และอดีตเยาวชนโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ ที่สืบสานปณิธาน เกิดมาต้องตอบแทนคุณแผ่นดิน อย่างมุ่งมั่นและทุ่มเท เพื่อบ้านเกิด บันนังสตา
ภาพอัสมันยืนมองเขื่อนบางลาง
สวัสดี หลานๆทุกคน ขอให้ คิดว่า เราเป็นปู่เป็นหลานกันจริงๆ อยากให้ทุกคน ตั้งอกตั้งใจ ที่จะเรียนรู้คำว่า ความเป็นไทยและความเป็นธรรม มันจะเป็นประโยชน์แก่ตนเอง แก่ครอบครัว
ภาพพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ประมวลภาพกิจกรรมเยาวชนในโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ ตัวหนังสือพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานคณะกรรมการอำนวยการโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้คณะกรรมการอำนวยการโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้คณะกรรมการดำเนินการโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ขึ้นโลโก้กสทชกทปส ผลิตโดย ที เอ็น เอ็น ช่องสิบหก ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้กสทชกทปส ขึ้นโลโก้ ที เอ็น เอ็น ช่องสิบหกทันโลกทันเศรษฐกิจทันทุกความจริง